วันนี้จะป้อนนมหลานนะครับ น้องเพชรนะครับ อันนี้น้องเพชร หลานแฝดของน้องถุงเงิน เดี๋ยวจะป้อนนมหลานนะครับ ป้อนนมหลาน อ่ะลูกกิน อ่า โตแล้ว โตเยอะแล้ว ป้อนนมหลาน อ่ะกินลูก เราต้องป้อนช่วยแม่เขาครับ เพราะแม่เขาไม่ไหว ลูกมันโตแล้ว ลูกมันโตแล้วนะครับ เราต้องป้อนหลาน ช่วยแม่เขา เพราะลูกสองตัว แม่จะให้นมไม่ไหว ต้องช่วยป้อน เห็นไหมครับ กินเยอะๆ กินเยอะๆลูก จะได้โตไวๆ น้องเพชรนะครับ น้องเพชรหลานตา ค่อยๆกินลูก <laughs> ค่อยๆกิน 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 สวัสดีครับทุกคน เอาน้องพลอยนะครับ เอาน้องพลอยมาฝาก น้องพลอยหลานตา ลูกแฝด แม่ถุงเงิน ดูสิครับ เดี๋ยวตาจะป้อนนมละ หิวนมเนี่ยเนี่ย ต้องป้อนนม เขาโตแล้วช่วยแม่เขา ถ้าโตแล้วมันจะกินเยอะกันแม่จะไม่ไหว เดี๋ยวดิ เกาะแขนตา นี่น้องพลอย น้องพลอย ส่วนน้องเพชร เกาะอยู่กับแม่มันเนี่ย แม่มันเอาไปด้วย เห็นไหมครับทุกคน เห็นไหมเอ่ย นิ่งใหญ่เชียว นะหิวยัง หิวยังมาน้อย เบบี้น้อย เบบี้น้อย